ขอขอบคุณนะครับ คุณณภัทรหนึ่งร้อยบาท นานๆมาทีไม่รู้ลืมกันแล้วหรือยัง เจ็ดจักรพรรดิขอบคุณมากๆนะครับ เอาตามตรงก็ลางๆนะครับจำได้ครับยังไม่ลืมแน่นอน บอกได้เลยว่ามาแบบนี้คึกกันเลยทีเดียว อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ รูปไม่เกี่ยวนะ ประตูนั่น หรือว่านั่นน่ะเหรอ ทางเข้าของพระราชวังซูหมิงที่แท้จริงกัน แต่ก็ดูไม่ไกลมากมายนักตั้งแต่สะพานที่เดินข้ามมา จนถึงที่ในตอนนี้ช่างเป็นพื้นที่ที่แปลกประหลาดเสียจริง สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของข้าไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้เลย ฮะ นี่มันค่ายกลแรงโน้มถ่วงอย่างนั้นเหรอ แต่ว่านะ นี่เป็นเพียงแค่แรงโน้มถ่วงสองเท่าเท่านั้น ทำไมถึงได้วางค่ายกลแรงโน้มถ่วงไว้ที่แห่งนี้ล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น แรงโน้มถ่วงแค่นี้จะสามารถการกับใครได้กัน ก็แค่ผู้ฝึกยุทธที่เปิดเส้นลมปราณทั้งแปดก็สามารถผ่านไปได้อย่างง่ายดายแล้ว ตอนนี้แรงโน้มถ่วงเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเท่าแล้วอย่างนั้นเหรอ ยิ่งไปกว่านั้นสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของข้าก็ยังใช้งานไม่ได้อีก นี่ กูเฟยหยางช้าก่อน เกิดอะไรขึ้นที่เงาของเจ้านะ นี่มัน เงาของแรงโน้มถ่วงอย่างนั้นเหรอ มันทับซ้อนกันไปเรื่อยๆ นั่นก็หมายความว่าทุกย่างก้าวนั้น แรงโน้มถ่วงจะเพิ่มขึ้นอย่างนั้นสินะ ในตอนนี้จริงอยู่ที่ว่ามันเป็นเพียงแค่แรงโน้มถ่วงหลายสิบเท่าเท่านั้น แต่ทว่ากว่าจะเดินไปถึงยังประตูชั้นในล่ะ มันจะไม่มากถึงหลายหมื่นเท่าเลยอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าในตอนนี้จะสามารถต้านทานได้อย่างไรกัน การจะสามารถต้านทานแรงโน้มถ่วงหลายหมื่นเท่าได้นั้น อย่างน้อยจะต้องเป็นระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่แปดที่สามารถสร้างขอบเขตพื้นที่ของตนเองขึ้นมาได้ ไม่เช่นนั้น ต่อให้เป็นกายาทรราชของข้าก็จะต้องถูกบดเป็นชิ้นอย่างแน่นอน ถ้าหากการคาดเดาของข้าไม่ผิดแล้วก็ สถานที่แห่งนี้จะต้องมีแห่งแรงโน้มถ่วงอยู่จำนวนหนึ่งอย่างแน่นอน มากันแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าหายไปหนึ่งคน เฮ้ย พ่อหนุ่มคาคาชิวาดมาซะสวย ตุยก่อนเพื่อนเลยนะเว้ย เฮ้อ เออโถ่เว้ย นี่ หลี่หยุนเซียว เกิดอะไรขึ้น ตรงที่ที่เจ้ายืนกัน ทำไมสีหน้าของเจ้าถึงไม่สู้ดีเช่นนั้นล่ะ สีหน้าข้าหรือสีหน้าของเจ้าล่ะ และอีกอย่างข้าน่ะสบายดี ถ้าเจ้าอยากรู้ ก็เดินมาดูสิ มีท้า มีท้า เดินก็เดินวะ เออฮะนี่ พี่ลั่ว เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ทำไมท่านถึงได้มีสีหน้าเช่นนั้นล่ะ ข้า ข้าเข้าใจแล้ว นี่ พวกเจ้านะก็ลองเดินมาดูสิ มากันให้หมดนั่นล่ะ เชื่อดีไหมนั่น มันยิ่งเหลี่ยมๆอยู่ ช่างเถอะ เดินไปให้หมดนี่แหละ เอาล่ะ ถ้าเช่นนั้นข้าจะอธิบายต่อก็แล้วกัน ตอนนี้พวกเจ้าเข้าใจสถานการณ์แล้วใช่หรือไม่ ทุกย่างก้าวแรงโน้มถ่วงนั้นจะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ก่อนที่พวกเรานั้นจะเดินทางไปถึงประตูที่อยู่ข้างหน้านั้น พวกเราคงถูกบดละเอียดเป็นชิ้นๆอย่างแน่นอน เอ่อฮะ แน่นอนอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ว่านี่นะ คือลมหายใจแห่งพระสุธาไม่ผิดแน่ สถานที่แห่งนี้จะต้องมีผู้บ่มเพาะธาตุดินอยู่อย่างแน่นอน เอ๋ มันเอาของข้าไปใช้แล้วนั่น ฮะ เจ้าว่าไงนะ ลมหายใจแห่งพระสุธาอย่างนั้นเหรอ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือมารดาแห่งทุกสรรพสิ่งผู้หล่อเลี้ยงโลกใบนี้ ไม่จริงนะ จะเป็นแบบนั้นไปได้อย่างไรกันลมหายใจแห่งพระสุธาอย่างนั้นเหรอ ชื่อนี้มันถูกเลือนหายไปตามกาลเวลา แทบจะไม่มีเหลืออยู่บนมหาทวีปเทียนวูแล้วนี่ เหตุใดได้มีอยู่ในหุบเขาพระสุเมนแห่งนี้เหรอ ฮะ ลมหายใจแห่งพระสุธาอย่างนั้นเหรอ ทำไมข้านึกไม่ถึงกัน แต่ว่านี่ แต่ว่านี่ นี่ กูเฟยหยาง เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ทำไมเจ้าถึงได้มีสีหน้าดีอกดีใจเช่นนั้นเหรอ <laughs> ลมหายใจแห่งพระสุธานั้นคือสมบัติล้ำค่าของธาตุดินอย่างไม่ต้องสงสัย และค่ายกลเขตแดนทั้งสี่ของข้าก็ต้องการธาตุดินด้วยเหมือนกัน ถ้าตามคำพูดของไอ้เจ้าเด็กบ้าต้นไม้คุณบูนั่นแกนการหลักของค่ายกลเขตแดนทั้งสี่นั้นจะต้องใช้สมบัติที่เรียกว่าสมบัติล้ำค่าของแต่ละธาตุนั้น ลมหายใจแห่งพระสุธาหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือพระมารดาผู้หล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่ง ตำนานเล่าขานกันมาว่าเมื่อครั้งอดีตโลกใบนี้ยังไม่มีพื้นดินและหลังจากเกิดพลังความโกลาหลครั้งใหญ่ก็ได้ถือกำเนิดลมหายใจแห่งพระสุธาที่เป็นพื้นดินของมหาทวีปเทียนวูอย่างเช่นทุกวันนี้สมบัติล้ำค่าเช่นนี้จะต้องไม่ด้อยไปกว่าไฟของนกฟีนิกซ์ที่แท้จริงของข้าอย่างแน่นอนอีกแล้วนะนี่ถ้าพูดเช่นนั้นก็ไม่เห็นจะยากเลยนี่เพียงแค่พวกเราค้นหาไอ้เจ้าลมหายใจแห่งพระสุธานี่แล้วทำลายมันซะเท่านี้พื้นที่แรงโน้มถ่วงจะถูกทำลายแล้ว พูดน่ะมันง่ายแล้วจะค้นหาได้อย่างไรล่ะนั่นสินะแต่ว่าข้ามีนะสมบัติล้ำค่าที่จะค้นหาเจ้าดินลมหายใจแห่งพระสุธานี่เจออย่างแน่นอนแต่ข้าเองก็จะสูญเสียสมบัติล้ำค่าไปด้วยเช่นกันนะสิ นี่พี่จอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่ท่านอย่าได้คิดเล็กคิดน้อยมากมายนักสิสมบัติล้ำค่าอย่างนั้นเหรอถ้าหากว่าพวกเราเข้าไปยังภายในพระราชวังซูหมิงนั้นได้ก็จะค้นพบกับสมบัติล้ำค่ารอพวกเราอยู่เป็นแน่ นี่ แล้วเจ้ามั่นใจได้อย่างไรกัน ว่าข้างในนั้นมีสมบัติล้ำค่าล่ะ ก็ถ้าไม่มีสมบัติล้ำค่า และพวกเรานั้นจะดั้นด้นกันเข้ามากันทำไมล่ะ นั่นสินะ เอาล่ะ ข้านั้นจะยอมใช้สมบัติล้ำค่าของข้าก็แล้วกัน แต่ทว่าข้ามีข้อแลกเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ นั่นก็คือ ถ้าหากว่าพวกเราได้เข้าไปยังภายในพระราชวังซูหมิงแล้ว ข้าขอเป็นคนแรกที่เลือกสมบัติภายในนั้นก็แล้วกันอะหา นั่นมันเล็กๆน้อยๆตรงไหนเนี่ย ช้าก่อน อย่าเพิ่งพูดอะไร ข้ารู้ว่าพวกท่านนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ ถ้าหากว่าภายในนั้นแล้วก็มีสมบัติเพียงแค่ชิ้นเดียวอยู่ข้างในนั้น ข้อเสนอของข้าก็ถือว่าเป็นการโมฆะก็แล้วกัน ถ้าหากข้างในนั้นมีสมบัติมากกว่าห้าอย่าง ข้าขอเลือกเป็นคนแรกนะ นี่ พวกเรานั้นอย่ามัวคิดเล็กคิดน้อยสิ อย่างไรเสีย ตอนนี้ก็ไม่มีทางเข้าไปถึงประตูชั้นในนั้นได้ ข้าเห็นด้วยกับความคิดเห็นของเจ้า นั่นสินะ ข้าก็เห็นด้วย ข้าก็เห็นด้วยเช่นกัน ดี ถือว่าเป็นการตกลงแล้วเนอะ เอาล่ะ ได้เวลาโชว์เทพของแฮมทาโร่ข้าแล้ว เอ๋ เจ้านั่น มันแฮมทาโร่ที่ไหนล่ะ นั่นมันกระรอกชัดๆเลย ก็ในนิยายมันบอกว่าแฮมทาโร่นี่ อย่ามาเถียงข้า เออหา นี่มัน หนูเงินทองคำอย่างนั้นเหรอ เออหา ก็บอกว่ากระรอกไง ช่างเถอะ หนูก็หนู ดูเท่าว่าเจ้านั้นก็ดูมีความรู้อยู่บ้าง แต่นี่นะไม่ใช่หนูเงินทองคำหรอกนะ มันคือการดำรงอยู่ของอีกขั้นของหนูเงินทองคำ มันคือหนูแสงสีทองยังไงล่ะ เออหา เมื่อกี้เจ้าบอกว่ามันเป็นกระรอกไม่ใช่เหรอ เออ ตอนนี้มันเป็นหนูแล้ว หนูก็หนู ขี้เกียจเถียงกับมัน เถียงไปก็ไม่ชนะ เอาล่ะ และต่อไปนี้คือคุณสมบัติของมัน มันจะค้นหาสมบัติล้ำค่า และสามารถกลืนกินได้โดยตรง และเมื่อมันค้นหาสมบัติล้ำค่าเจอแล้วก็ ตัวของมันนั้นจะส่องแสงสีทองออกมา ยิ่งแสงเจิดจ้ามากมายเท่าไหร่ นั่นก็หมายความว่าสมบัตินั้นมีระดับที่สูงมากขึ้นเท่านั้น มีหนำซ้ำ เจ้าหนูแสงสีทองตัวนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบจากพลังศักดิ์สิทธิ์ของสมบัติล้ำค่า มันสามารถกลืนกิน ลมหายใจแห่งพระสุธาได้โดยตรง แปลเองก็ลืมเองนะ ไอ้บ้าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ไม่ใช่ข้าเว้ย ไปทางอื่นสิ นี่ไล่มันไปให้ไกลจากข้าสิ <laughs> พี่หลินดูท่าว่าในตัวท่านนั้นจะมีสมบัติล้ำค่าอยู่สินะทำให้หนูของข้านั้นมันวิ่งไปหาเช่นนั้นเฮ้ยไปให้พ้นเลยไอ้หนูเวนอย่ามากินข้านะเอ๋ ดูสิสมแล้วก็เป็นถึงพี่เก่าจากวังเทพโลหิตนี่แสงนั้นเปล่งประกายเสียยิ่งกว่าพี่หลินเสียอีกช่างน่าเหลือเชื่อเสียจริงแสงเจิดจรัสเช่นนี้แม้แต่ในสำนักกลืนกินวิญญาณของข้าก็เห็นเพียงแค่กับผู้อาวุโสบางคนเท่านั้นเออหากระรอกน้อยของข้า เริ่มเห็นของล้ำค่าแล้วสินะเฮ้ยไอ้หนูผีมาผิดทางแล้วเว้ย เอ๋ดูท่าว่าท่านเจ้าเมืองลีก็จะมีสมบัติ ล้ำค่าอยู่สินะเนี่ย ไอ้หนูผีเอ้ยนี่นะมันจ้าเกินไปแล้วเว้ยแต่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแสงมันจ้าและเจิดจรัสมากมายหลายครั้งเช่นนี้หรือว่านี่จะค้นพบสมบัติล้ำค่าหลายชิ้นอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้อย่างไรกันแม้แต่ในสำนักของข้าเหล่าผู้อาวุโสได้ใช้สมบัติล้ำค่าอันดับที่เก้าแต่ก็ไม่เคยมีแสงที่เจิดจรัสสว่างจ้ามากมายถึงเพียงนี้เลยอะหา ขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอเขาว่าเปลี่ยนเป้าหมายตอนนี้กันก่อนจะดีไหม ไอ้หนูผีเอ้ยเจ้าน่ะมาผิดทางแล้วไปให้พ้นๆซะข้าไม่มีเงินหรือสมบัติให้เจ้าได้กลืนกินหรอกนะเฮ้ยไอ้หนูบ้านี่เดี๋ยวจับทำผัดเผ็ดซะเลย ไม่มีอย่างนั้นเหรออย่างน้อยๆก็เลือดมังกรของข้าเหรอมีดาบระดับที่เก้าด้วยนะที่ข้าเห็น หรือว่าพวกเราเปลี่ยนเป้าหมายกันดีจับหลี่หยุนเซียวแล้วแย่งชิงกันเลยดีไหมเออเรื่องนี้ข้าว่า ก็น่าสนใจเฮ้ยไม่เอาดีกว่าสัญญาว่าวันนี้สามคลิปก็ต้องสามคลิปครับเจอกันอีกทีน่าจะ ดึกๆนะครับตีหนึ่งหรือว่าเที่ยงคืนครึ่งครับผม